สวัสดีค่ะนักเรียนม .ห้า ทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชา การงานอาชีพกับครูอ้อม อภิญญาพวงแก้วค่ะ วันนี้ครูมีสาระเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการถนอมอาหาร และแปรรูปอาหารมาฝากกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย
สำหรับความหมายของการถนอมอาหาร Food Preservation หมายถึง กรรมวิธีต่างๆ ที่ทำให้อาหารอยู่ในสภาพใกล้เคียงกับของสดมากที่สุด โดยไม่ให้สูญเสียคุณภาพและคุณค่าทางโภชนาการ ตลอดจนยังคงให้มีคุณลักษณะดังเดิม หรืออาจมีการแปรรูปเพื่อให้สามารถเก็บรักษาอาหารไว้รับประทานได้นานขึ้นค่ะ ในส่วนของการแปรรูปอาหาร Food Processing หมายถึง กระบวนการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณลักษณะของอาหาร หรือทำให้อาหารมีส่วนผสมอื่นๆ เพื่อให้อาหารนั้นมีรูปร่าง รสชาติแปลกใหม่ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เกิดเป็นอาหารชนิดใหม่ และสามารถเก็บรักษาไว้รับประทานได้นานขึ้น ดังนั้น การแปรรูปอาหารจึงเป็นส่วนหนึ่งของการถนอมอาหาร แต่แตกต่างกันที่การแปรรูปอาหารจะทำให้มีรูปร่าง รูปทรง หรือส่วนผสมของอาหารเปลี่ยนไปค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ที่สำคัญของการถนอมและแปรรูปอาหารมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้มีอาหารบริโภคตลอดทั้งปี สอง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลผลิตทางการเกษตรที่ใช้เป็นอาหาร สาม เพื่อให้มีอาหารหลากหลายชนิดตามความต้องการของผู้บริโภค สี่ เพื่อสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับผู้ที่สนใจในการผลิตอาหาร ห้า เพื่อแก้ปัญหาสินค้าเกษตรประเภทอาหารล้นตลาด และ หก เพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยให้กับประชาชนในการบริโภคอาหารที่ดี มีคุณภาพ และถูกหลักอนามัยตามฤดูกาลค่ะ ในการถนอมและการแปรรูปอาหาร นอกจากจะใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมของบรรพบุรุษ เช่น การใส่โอ่ง การฝังดิน การตากแห้ง และการดองเกลือแล้ว ในปัจจุบันนี้ยังมีเทคโนโลยีสมัยใหม่อีกจำนวนมาก ที่ทำให้เกิดการถนอมและแปรรูปอาหารที่มีประสิทธิภาพ และได้อาหารที่มีคุณภาพ สะดวกต่อการบริโภคมากขึ้น เช่น เทคโนโลยีการผลิตน้ำข้าวกล้องงอก การทำทุเรียนทอดกรอบ และการผลิตน้ำมังคุด เป็นต้นค่ะ ซึ่งแนวคิดสำคัญในการถนอมและแปรรูปอาหารมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การระเหยน้ำออกจากเนื้ออาหาร นับว่าเป็นการทำให้น้ำออกจากอาหารด้วยวิธีการตาก การผึ่ง และการอบแห้ง เช่น กุ้งแห้ง พริกแห้ง เห็ดหูหนูแห้ง เป็นต้นค่ะ สอง การใช้ความร้อน เป็นการใช้ความร้อนกำจัดหรือทำลายเชื้อจุลินทรีย์ให้เสื่อมสภาพ เช่น การต้ม การนึ่ง การอบ รวมไปถึงการใช้ความร้อนสูง ด้วยวิธีการพาสเจอไรส์และสเตอริไลซ์อีกด้วยค่ะ สาม การยับยั้ง การดูดซึมสารอาหารของจุลินทรีย์ เป็นการใช้เกลือ น้ำตาล หรือน้ำส้มสายชู ในปริมาณที่มีความเข้มข้นเพียงพอ ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ เช่น การเชื่อม การดอง การหมัก และการแช่อิ่ม นอกจากนี้ยังสามารถใช้สารเคมีเพื่อให้เกิดปฏิกิริยากับออกซิเจนในอาหาร เช่น การใช้แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในการรมควัน การใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำส้มสายชูและแอลกอฮอล์ รวมไปถึงการใช้สารกันบูดชนิดต่างๆ ที่กระทรวงสาธารณสุขได้อนุญาตให้ใช้ในอาหารค่ะ สี่ การเก็บรักษาอาหารในอุณหภูมิต่ำ เป็นการนำอาหารสดหรืออาหารแห้งบางชนิดมาเก็บรักษาไว้ในอุณหภูมิที่ต่ำ เช่น ห้องเย็น ตู้เย็น ตู้แช่ และการแช่น้ำแข็งค่ะ และ ห้า ข้อสุดท้ายเป็นการใช้รังสีถนอมอาหาร เป็นที่น่าสนใจทีเดียวนะคะนักเรียน เพราะการใช้การฉายรังสีถนอมอาหาร เป็นวิธีถนอมอาหารที่ต้องการเลี่ยงการใช้ความร้อน เนื่องจากความร้อนสามารถเปลี่ยนแปลงสมบัติด้านประสาทสัมผัสของอาหารนั้นๆได้ รังสีชนิดที่แตกตัวได้ที่มีช่วงคลื่นสั้นนั้นสามารถยับยั้งการเจริญของเชื้อจุลินทรีย์ การทำงานของเอนไซม์ และการเจริญเติบโตของไข่และตัวอ่อนของแมลงได้ดี ทั้งนี้ยังสามารถป้องกันการงอกของผักและผลไม้ โดยยังคงคุณค่าทางโภชนาการ เนื้อสัมผัส รสชาติของอาหารได้ดี เช่น เมื่อนำแอปเปิลมาฉายรังสี จะยังคงมีความชุ่มฉ่ำและคงความกรอบไว้เหมือนเดิมค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้คงจะได้สาระความรู้และเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการถนอมอาหารและการแปรรูปอาหาร เพื่อไปปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้กันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ และในวันนี้ครูอ้อมขอฝากสาระน่ารู้เกี่ยวกับรายวิชาการงานอาชีพไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ